จากคำถามความรักจำนวนมากมาย ที่ถูกส่งเข้ามาถามพี่อ้อยพี่ฉอดกลายมาเป็นพอดแคสต์ตอบปัญหาหัวใจ เต็มรูปแบบครั้งแรกของพวกเรา สวัสดีค่ะพี่ฉอดค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ
และนี่คือพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเจอกัน
วันนี้เรามาในตอนที่ชื่อว่าเหตุเกิดจากแอปหาคู่
โอ้ยช่วงนี้มันช่างเป็นปัญหา
เยอะมาก
คือถ้าโสดเล่นแอปหาคู่อันนั้นก็ส่วนหนึ่งนะก็ต้องไปดูกันว่าจะเจอคนจริงใจไม่จริงใจแต่ที่มีแฟนแล้วแล้วก็ยังเล่นแอปหาคู่เนี่ย
ค่ะ ยังจะไปหาคู่ อะไรกัน
นะคะแล้วมีคำถามเยอะมากค่ะพี่ฉอดค่ะที่ฝากเอาไว้
ค่ะ
นะคะ
คนนี้ค่ะ คนแรกเลยน้องนกค่ะ
ค่ะ
น้องนกบอกว่าหนูได้เจอแฟนในแอปหาคู่ เขาเป็นคนต่างชาติที่พูดไทยได้
ค่ะ
แถมเด็กกว่าหนู 11 ปี
โห
ตอนแรกไม่เคยคิดว่าจะชอบเขาเลย แต่ด้วยความเอาใจใส่ของเขาก็เลยตกลงคบกัน
ค่ะ
ตลอดเวลาที่อยู่ด้วยกันไม่มีสัญญาณว่าเขาจะมีผู้หญิงที่ไหนเลย
อืม
จนถึงวันที่เขาต้องบินกลับบ้านไปเยี่ยมแม่ที่ป่วย เราได้รู้ความจริงว่าเขามีคู่หมั้นอยู่ที่นั่นแล้ว
อ้าว
แล้วก็กำลังจะแต่งงานกันด้วย
ค่ะ
หนูเลยคิดว่าจะตัดใจ แต่เขาบอกหนูว่าถูกพ่อแม่บังคับให้มั่น แต่เขายังอยากมีเรา อยากใช้เวลาที่ไทยกับเรา หนูควรทำยังไงดีอ๋อหมายความว่าถ้าอยู่เมืองไทยก็จะมีเวลากับเรา แต่ถ้าไปต่างชาติเขาจะไปแต่งงานกับคนนู้นที่ประเทศนู้นอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะน่าจะเป็นแบบนั้นหนูควรทำยังไงดีคะไม่รู้ถ้าหนูทำได้นะพี่ว่าหยุดเถอะ ในที่สุดแล้วหนูไม่ใช่แฟนเฉพาะประเทศไทยอะ
ค่ะ
ออกนอกแผนที่ประเทศไทยปั๊บไม่นะเขาเป็นสามีคนอื่น
ตายแล้วไม่รู้มีอีกกี่ประเทศเนี่ย
ใช่ค่ะถ้าเกิดเขาต้องไปขออย่างนี้กับทุกประเทศล่ะแล้วถ้าเกิดมีผู้หญิงที่พร้อมยอมรับในเงื่อนไขล่ะนะคะคือในที่สุดค่ะไม่ว่าเขาจะถูกบังคับให้แต่งงานหรือยังไงก็ตามทีเขาควรจะบอกเรื่องราวเหล่านี้ตั้งแต่ต้นแต่ตอนนี้มันมีเจตนาที่ชัดเจนว่าเขาก็
มีความหลอกกันอยู่
ใช่ค่ะแล้วเราจะอยากได้รักจริงในขณะที่อีกฝ่ายหนึ่งเอาความหลอกลวงมาแลกเหรอมันไม่ได้มั้งวันนี้น้องต้องยอมรับไปเลยนะคะว่าเขาโกหก และการโกหกของเขาคือการโกหกอย่างเห็นแก่ตัวด้วยแบบที่ไม่แคร์หัวใจเราเอาแล้วตอนที่อยู่เมืองไทยอยากมีเราแล้วตอนที่เขาอยู่ในเมืองเขาแล้วเราอยากมีเขาบ้างอะทำยังไง อ๋อไม่ได้ไงก็บอกแล้วไงว่าเขาแต่งงานเนี่ยเหรอคือความแฟร์ของการเป็นคนที่รักกัน
ค่ะ ถ้าเขารักเรามากเขาจะไม่อยากมีคนอื่นไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตาม
ใช่
เขาต้องพยายามดิ้นรนแล้วก็หาวิธียังไงก็ตามที่จะมีเราคนเดียวแต่ตอนนี้เขาจะคิดแบบนี้ไม่ได้อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างที่บอกแหละถ้าทุกคนคิดอย่างนี้หมดเนาะ สมมติว่าแบบพี่อ้อยมีแฟนอยู่กรุงเทพคนนึงไปอยู่ที่แม่สอดอีกคนนึงแล้วไปอยู่ที่อะไรอะลำปางอีกคนอย่างเงี้ยมันก็ได้ไงคะซึ่งมันไม่ควรนะคะมันไม่ควรทำแบบนี้เนาะ
คนหนึ่ง ได้หมดเหรอ ค่ะ ค่ะเพราะฉะนั้นน้องต้องสื่อสารกับเขาตรงๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะปัญหาของเขาว่าถูกพ่อแม่เขาบังคับให้มั่น
อันนั้นไม่เกี่ยวกับเราอะ
ใช่คือพอเขาโกหกหนึ่งครั้งอ่ะพี่เลยไม่แน่ใจเลยว่าต่อมาเขาจะโกหกเราเรื่องอะไรอีก ไอ้เขายังอยากมีเราเนี่ยเราก็แอบชื่นใจว่าดูสิคะเขายังอยากมีหนูอยู่เลยแต่เขายังอยากมีหนูเป็นของแถมนอกบ้านของเขาเพราะเขากำลังมีคนในบ้านของเขาอย่างเป็นทางการ
อืม ที่สำคัญคืออันนั้นเขาแต่งงานกันด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเป็นอะไรเนี่ยในประเทศไทยเราเป็นอะไรเนี่ยแต่ว่าที่ของเขาน่ะ
อืม ค่ะ
เขาพ่อแม่เขาเป็นคนจัดการให้
อืม
มีการหมั้นกันมีการแต่งงานกันเพราะฉะนั้นในสุดท้ายเราก็เป็นของแถมอย่างที่พี่อ้อยว่าจริงๆ
ค่ะ นะคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
นะ
เราต้องมีค่าเกินกว่าจะเป็นของแถมในชีวิตใครนะคะ
ค่ะ
น้องนกเนาะ
น้องธินภัทรค่ะ
ค่ะ
ส่งมาบอกผมทะเลาะกับภรรยาเลยทำให้แยกกันอยู่ช่วงที่แยกกันอยู่ผมไปมีอะไรกับผู้หญิงคนหนึ่งที่รู้จักกันในแอปหาคู่นี่ไงผมบอกตัวเองเสมอว่าแค่ไปสนุก
อืม
พอตอนนี้ผมมีภรรยาคือผมกับภรรยาเริ่มกลับมาดีกันนะคะผมจึงไปบอกเลิกน้องคนนี้แต่ผมเจ็บมากไม่รู้ไปรักน้องเขาตอนไหนผมทำใจไม่ได้ทำยังไงดี
ทำใจไม่ได้ก็ต้องทำได้ค่ะ
ใช่ค่ะมันคือแค่นั้น
เนาะ คือ จริงๆแล้วเรื่องแบบเนี้ยมันประมาทไม่ได้จริงๆนะเรื่องความรู้สึกคนเราอะเราก็ไม่รู้หรอกอย่างที่บอกว่าเฮ้ยคิดว่าจะเล่นๆเล่นๆเราคุยกันอยู่เสมอว่าความรักบางทีเหมือนติดยาเนาะ
ค่ะ ค่ะ ใช่
ลองดูไม่ติดหรอกไม่ติดไม่ติดสุดท้ายติดแล้วเป็นยังไงล่ะ
อืม ค่ะ
ชีวิตก็แย่ชีวิตก็พัง งั้นตอนนี้ค่ะยังไงก็ตามเรามีภรรยาอยู่เราแค่ทะเลาะกับภรรยาเองนะไม่ได้เลิกกันแค่แยกกันอยู่แป๊บเดียวงั้นการที่เราไปรู้จักกับใครอีกคนนึงในแอปหาคู่จนกระทั่งถึงขั้นแบบมีอะไรกันอะไรแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ถึงขั้นแบบมีความสัมพันธ์ไปถึงต่อเนื่องไปถึงทางใจเนี่ยยังไงมันก็ไม่ถูกต้องอะค่ะ เนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเกิดคิดว่าเราจะกลับมาดีกับภรรยากลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมสุดท้าย น้องบอกทำใจไม่ได้ทำไม่ได้ก็ต้องทำได้ค่ะ
ใช่ค่ะหรือถ้าไม่อย่างนั้นนะอยากจะรักคนคนนั้นมากก็ต้องเลิกกับภรรยา
อืม อ่ะ
คือทางเลือกมันมีแค่นี้จริงๆใช่ค่ะอย่ามาทำแบบว่าคนนั้นก็อยากมีคนนี้ก็ไม่อยากเสียไปอ่ะแล้วถ้าเกิดภรรยาในช่วงที่ไม่อยู่คือเขาทำตัวเหมือนเราเลยอ่ะก็ไปดันไปผูกใจไว้กับผู้ชายอีกคนนึงน้องรับไหวหรือ
ใช่รักใครก็อยู่กับคนนั้นนะคะ ไปมีอะไรกับผู้ชายอีกคนหนึ่งสมมติอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วเราจะยอมได้ไหมคะ
ค่ะ
ก็ไม่มีใครยอมได้อยู่แล้วไง
เนาะใจเขาใจเราค่ะเพราะฉะนั้นพี่ย้ำอีกครั้งหนึ่งทำใจไม่ได้ก็เรื่องของน้องเพราะยังไงก็ต้องทำ
น้องบอกทำใจไม่ได้ทำยังไงดี
ทำยังไงดีอีก
<chuckles>
ทำยังไงก็ไม่ดีอ่ะตอนนี้นะคะในที่สุดนะเอาแต่ใจไม่ได้ค่ะน้องธินภัทรและอย่าลืมว่าเรื่องของใจไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอย่าคิดว่าเริ่มไปก่อนเดี๋ยวไปจบเอาข้างหน้าไม่ใช่รับใบปลิว
ค่ะ ค่ะ
และถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คิดว่าแค่ไปสนุกตอนนี้น้องจะทุกข์หนักมาก
และในที่สุดแล้วถ้าน้องบอกน้องไปรักคนคนนั้นเขาแล้วรักแล้วไงล่ะคะก็ถ้ารักมากก็ต้องเลิกกับภรรยาไง
ค่ะ
เอาอะไรก็เอาสักอย่างนึงเนาะเอาทุกอย่างไม่ได้ค่ะ
ใช่ ค่ะ
เอาแต่ใจตัวเองไปหมดทุกอย่างไม่ได้เพราะว่าชีวิตจริงๆนะมันไม่มีใครมีความสุขจริงหรอกถ้าน้องคิดจะเอาแต่ใจตัวเองแบบนั้นแม้แต่ตัวน้องเองก็จะไม่มีความสุขด้วย
ค่ะ
ถ้าเกิดยังอยากจะกลับไปดีกับภรรยาด้วยแล้วก็ยังจะมีน้องในแอปคนนี้ด้วยเนี่ย
ค่ะ
สุดท้ายคนไม่มีความสุขที่สุดตัวน้องเองแหละ
โอ้มันยังมีปัญหาตามมาอีกเยอะค่ะสมมติน้องไปมีอะไรกันแล้วเขาท้องแล้วไงต่อตอนนี้
อืม ค่ะ
แปลว่าอะไร
ต้องแอบปิดบัง
โอ้โหสารพัด
ความลับอะไรโกหกอะไรอีกยืดยาว
ค่ะ
นะไม่มีใครมีความสุขจริงหรอกกับความรักแบบนี้
ค่ะ ค่ะน้องบีมส่งคำถามมาค่ะหนูได้เจอผู้ชายคนหนึ่งในแอปหนูหลงรักเขาเขาพยายามจะนัดเราไปเจอแต่ด้วยความที่หน้าจริงของหนูไม่ได้ดีมากเป็น
ค่ะ หน้าไม่ตรงปก
ใช่เป็นสิวที่หน้าค่ะหนูไม่กล้าเจอกลัวเขารับไม่ได้หนูไม่กล้าเดินเคียงข้างเขาหรือไปไหนมาไหนกับเขาไม่กล้าเข้าไปในสังคมของเขาหนูเลยปฏิเสธที่จะไปเจอเขาเขาโกรธจะไม่คุยกับหนูหนูควรทำยังไงดีคะ
แต่ก่อนมันต่างกันมากขนาดไหนอะคะหน้าปกของหนูกับหน้าจริงของหนูอะเนาะ
<chuckles> ค่ะ
คือไม่รู้สิน้องบีมถ้าในที่สุดแล้วเนี่ยถ้าเราคิดว่าเราอยากจะคบกับคนคนหนึ่งไปอะยังไงก็ต้องคบกันในความเป็นจริงในโลกของความเป็นจริงอะค่ะจะมาคบกันแบบในแอปแบบเห็นแต่หน้าสวยๆที่อยู่หน้าปกกันอย่างเดียวก็ไม่ได้แต่ในที่สุดแล้วพี่ไม่รู้ไงว่าหนูไปโกหกอะไรเขาไว้
อืม ค่ะ ค่ะ
หนูเอารูปใครไปใส่ไว้แทนหน้าของตัวเองหรืออะไรยังไงจนถึงขั้นต้องปฏิเสธทุกอย่างเป็นสิวที่หน้าก็รักษาได้
ค่ะ
แต่จริงๆแล้วในการคบกันของเราสองคนนั้นเราคบกันด้วยอะไรคะด้วยหน้าตาด้วยความสวยความงามหรือด้วยจิตใจอันเนี้ยในแง่ของความสัมพันธ์มันอาจจะไวเกินไปนิดนึงในการที่จะรู้ว่า เราคบกันแบบไหนอะเนาะ
อืม
แต่ยังไงก็ตามแต่ คือน้องก็ต้องเปิดเผยตัวตนจริงๆอยู่ดีไม่วันนี้หรือวันไหนอะนะคะเพราะถ้าสมมติว่าเราปฏิเสธเราไม่อยากไม่กล้าไปเดินเคียงข้างเขา
อยู่ดี ค่ะ
ไปไหนกับเขาก็ไม่กล้าอยู่ในสังคมเขาก็ไม่ถ้าอย่างนี้ก็อย่าเลยจบเถอะ
นะถ้ารักเขาแต่เรายังไม่ภูมิใจในการยืนข้างๆเขาไม่จำเป็นต้องไปเจอก็ได้ค่ะและให้เรื่องนี้มันจบไปเงียบๆเลย
อืม ค่ะ
เพราะในที่สุดแล้วหนูอย่าลืมนะหนูใช้คำว่าหลงรักเขา
ค่ะ
แปลว่าหนูก็หลงรักจากภาพลักษณ์นั่นแหละเพราะเวลาที่เจอกันในแอปหาคู่อะค่ะคือมันจะเห็นภาพลักษณ์กันก่อนอะ
ใครจะไปรู้ว่าหน้าเขาจะเยินกว่าหนูก็ได้
ถูกต้องค่ะนั่นคือส่วนหนึ่งแต่ในที่สุดตอนนี้ถ้าน้องไม่มั่นใจจะไปเจอเขาหรือถ้าอยากจะตัดสินใจว่าหุยฟังพี่อ้อยพี่ฉอดแล้วงั้นไปเจอดีกว่าค่ะเผื่อไม่แน่นะเขาอาจจะเปิงกว่าหนูก็ได้ก็ควรจะต้องหาเพื่อนหรือหาอะไรไปนะวันนี้การเจอกันในแอปพลิเคชันมันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่มีความเสี่ยง
อืม
ความเสี่ยงที่เกิดขึ้นมันมีหลายรูปแบบค่ะลองติดตามข่าวดูก็ได้นะและอย่ามองโลกในแง่ดีซะจนรู้สึกว่าอ๋อมันไม่เกิดขึ้นกับหนูหรอกค่ะแล้วถ้ามันเกิดล่ะ เพราะฉะนั้นลองดูดีๆวันนี้น้องอย่าเพิ่งคิดไปไกลถึงขั้นหนูไม่กล้าจะเดินเคียงข้างเขาค่ะเรายังไม่รู้เลยนะคะว่าพอเจอกันจริงๆเขาอยากจะให้เราเคียงข้างหรือเปล่าด้วยซ้ำ
อืม ค่ะ
อย่าลืมว่าความรักเป็นเรื่องของการเลือกกันและกันเราตัดสินใจเพียงคนเดียวไม่ได้จริงๆนะคะ มาที่น้อง
อืม
นิดหน่อย
ค่ะ
หนูเจอกับแฟนจากแอปแอปหนึ่งเราได้เจอตัวกันแล้วค่ะอันนี้นี่ก็เป็น step ต่อจากน้องบีมนะคะ
อืม
คบกันมา 2-3 เดือนเพิ่งรู้ว่าหนูแค่โดนหลอกฟัน คือหนูมาจับได้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วแล้วมาหลอกเงินหนูเอาเงินหนูไปให้ผู้หญิงคนอื่นหนูขอเลิกเขาก็ไม่ยอมเลิกขู่ว่าจะไปบอกแม่หนูว่ามีอะไรกับเขาแล้วและบอกว่ามีรูปลับหนูควรทำยังไงดี โอ้จงฟังเลยนะ
ถึงแม้ว่ามันเป็นสิ่งที่มันผ่านไปแล้วนะมันกลับไปแก้ไม่ได้แต่พี่ก็อยากจะให้เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์สอนใจสำหรับอีกหลายๆคนรวมทั้งน้องนิดหน่อยต่อไปในอนาคตด้วยนะคะ
ค่ะ
เจอกันในแอปเนี่ยเนาะคบกันแค่ 2-3 เดือนก็ไปปล่อยให้เขาหลอกฟัน
ค่ะ
เนาะหรือหลอกเอาเงิน ระยะเวลาแค่ 2-3 เดือนเองนะคะน้องเนาะมันนี่แหละไอ้ที่พี่เตือนกันนักหนาแหละเพราะอย่างที่บอกไงว่าเราไม่รู้จริงๆนะว่าเรากำลังเจอกับใครอยู่
ค่ะ
สุดท้ายเขาหลอกเอาเงินไปให้ผู้หญิงคนอื่นแถมตอนนี้ขอเลิกเขาไม่ยอมเลิกและขู่จะไปบอกแม่ พี่ว่าเอาจริงนะก็ต้องบอกเลยไปบอกแม่เลยก็ได้และหนูว่าต้องคุยกับแม่ด้วย
ใช่ ค่ะ
ในที่สุดความจริงต้องเป็นความจริงค่ะแล้วคนที่จะปกป้องเราดูแลเราได้ดีที่สุดก็คือพ่อแม่ครอบครัวของเราเอง
ค่ะ
งั้นหนูอาจจะแก้ปัญหานี้ด้วยตัวเองไม่ได้ละเพราะหนูได้ปล่อยให้ปัญหานี้มันแบบลุกลามใหญ่โตจนไม่สามารถจะเอาอยู่ด้วยมือของตัวเองแล้วก็ต้องมีคนช่วยซึ่งคนที่ช่วยที่ดีที่สุดก็คือคุณแม่ของเรานั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าเขามาบอกแม่เราจริงๆก็สารภาพกับแม่ไปตรงๆเลยว่าแม่หนูผิดไปแล้ว
ค่ะ
หนูพลาดไป นะจะให้มีรูปลับรูปอะไรยังไงก็ตามแต่ให้คุณแม่เป็นคนช่วยเรา
ค่ะ
นะคะซึ่งคุณแม่เป็นผู้ใหญ่คงจะสามารถพูดคุยเจรจากับเขาได้ดีกว่าเราแหละ เนาะเพราะฉะนั้น พี่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดตอนนี้ก็คือ มาสิถ้าจะมาหลอกอะค่ะมันก็ต้องแบบเอาให้มันรู้กันไปอะ
เอาให้สุดอะ
เอาให้สุดไปเลยไงเอาจริงไหมว่าจะมาหลอกกันจริงหรือเปล่าว่าจะแบบมาขู่กันจริงหรือเปล่าเขาจะทำจริงแบบนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะหรือไม่แน่นะมันอาจจะเป็นอันนึงที่ทำให้เราได้ร่วมกันจับมิจฉาชีพเลยก็ได้นะคะ
อืม
ในที่สุดแล้วถ้าแม่รู้แล้วนี่คือสิ่งที่หนูกลัวที่สุดไง
ค่ะ
โอ้เป็นแม่เรานะมากที่สุดนะก็ว่ามากที่สุดก็อ่ะดุด่าตำหนิอ่ะแต่ในที่สุดแล้วก็เป็นแม่เป็นลูกกันแล้วเขาบอกว่ามีรูปลับใช่ไหมแม่ลองดูเลยค่ะแจ้งตำรวจไหมหรืออะไรยังไงดี
อืม ค่ะ
ในที่สุดไม่แน่นะคะหนูอาจจะได้ทำเพื่อผู้หญิงคนอื่นๆจะได้ไม่ถูกหลอกเหมือนที่หนูถูกหลอกก็ได้นะคะนิดหน่อยนะลองดูค่ะแม่คือครอบครัวเราและทีมเดียวกับเราเสมอนะคะลองค่อยๆคุย
ค่ะ และรักเราที่สุดแล้วอะค่ะ
ใช่
น้องอั๋นค่ะน้องอั๋นบอกว่าอายุ44ปีเป็นโสด
ค่ะ
ได้รู้จักกับผู้หญิงคนหนึ่งทางแอปหาคู่แต่เธอแต่งงานมีลูกแล้วตัวเธออยู่กับสามีที่ระยองเราคุยกันมาได้อาทิตย์หนึ่งและผมก็ได้รู้ปัญหาว่าสามีเธอมีคนอื่นเธอบอกว่าทนมา2ปีแล้วจนได้มาเล่นแอปแล้วก็มาคุยกับผม ผมเองก็อยากหาใครสักคนที่รักจริง เรานัดเจอกันแล้วก็มีอะไรกันซึ่งตอนนี้เราได้เจอกันอาทิตย์ละครั้งผมเองก็สับสนว่าผมจะไปต่อยังไงดีเขาบอกรักผมและสิ่งที่ทำอยู่ตอนนี้ผมผิดไหม ผิด 1,000,000%เลยค่ะน้อง
ค่ะอยากได้ใครสักคนที่รักจริงแต่หาจากภรรยาคนอื่นเนี่ยหรอ เห็นป่ะว่ามันตรรกะมันผิดไงคะอยากได้ความรักจริงแต่ไม่ได้คนทรยศสามีมารักกับเรา ไม่มีวันนะคะในที่สุดวันนี้เจอกันอาทิตย์ละครั้งสับสนว่าจะทำยังไงต่อ
ไม่แล้วเขามีลูกแล้วด้วยนะไม่ใช่เขามีสามีอย่างเดียวน้องขา
ที่สุดน้องก็ชู้อ่ะพูดตรงๆ
อืม
ใช่ป่ะคะเพราะถ้าไม่อย่างนั้นอ่ะเขาบอกว่าทนมา2
ค่ะ
ปีป่านนี้เขาเลิกแล้ว
ไม่สามีเขาจะมีคนอื่นหรือเขาทนอะไรมาเป็นเรื่องของเขาไม่เกี่ยวกับเรา
ค่ะ
สิ่งที่มันเกี่ยวกับเราคือเขามีสามีและมีลูกแล้วแล้วเราไม่ควรจะไปยุ่งกับภรรยาและแม่ของคนอื่น
ค่ะ
นะความรักจริงที่เราจะต้องหาเราต้องหาจากคนที่ อิสระและมีความสามารถในการที่จะเป็นคนรักของเราได้ค่ะไม่ใช่ไปหามาจากคนที่เป็นแบบภรรยาคนอื่นแบบนี้
แล้วน้องอั๋นไม่กลัวเหรอเขามีลูกแล้วมีสามีแล้วเขายังทรยศเลยอะ
อืม
แล้วหนูอยากได้ความรักจริงแล้วคิดว่าถ้ามีเราเขาจะไม่ทรยศเหรอคะมันคือภาพซ้ำๆที่มันเกิดขึ้นได้อะถ้าคนคนหนึ่งนะสามารถนอกใจสามีมาทำสิ่งนี้ได้แปลว่ามาตรฐานความผิดชอบชั่วดีของเขาอยู่ในระดับหนึ่งแล้วนะแล้วน้องคิดดูว่าในระดับแบบนี้เนี่ยทำไมเขาจะไม่กล้าทำกับเรา
อืม ค่ะแล้วพี่จะบอกต่อไปด้วยนะคะว่าทุกวันนี้คนเราฆ่ากันง่ายมากเนาะ
นะ ค่ะ
การไปมีความสัมพันธ์กับภรรยาคนอื่นน่ะค่ะก็เห็นข่าวกันอยู่เราก็ไม่รู้หรอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเขากับสามีเขาเป็นยังไง
ใช่ ค่ะ
เขาอาจจะโกหกพูดไม่จริงกับเราก็ได้ปัญหาอะไรต่างๆนานาที่เขาว่ามันอาจจะไม่มีจริงก็ได้
ค่ะ
เขาอาจจะเป็นเพียงแค่ผู้หญิงรักสนุกคนหนึ่งที่มีสามีอยู่แล้วก็อยากจะมีเราด้วย
อืม ค่ะ
แล้วถ้าเกิดเป็นความแตกขึ้นแล้วสามีเขามาอะไรเราเนี่ยน้องขายังไงเราก็ผิด 1,000,000% เลยนะคะ
ค่ะ
ไม่มีทางหนีไม่มีทาง จะแก้ตัวหรือจะอะไรได้ยังไงเลยนี่คือความผิดและ
อืม
ชายชู้ชัดๆเลยอะค่ะน้องอ่านไม่เอาสิ
<chuckles>
เราต้องมีค่ามากกว่านั้น
ค่ะ
ถ้าชีวิตน้องอ่านบอกว่าอยากจะหาใครสักคนที่รักจริงและเป็นของเราจริงๆน้องต้องหาอย่างถูกต้องหาอย่างถูกวิธีและหาจากคนที่ถูกต้องด้วยค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่แบบนี้
เนาะ ไม่รู้เท่าที่มองอ่ะเขาดูเราเป็นของที่ทำให้เขาดูสนุกได้อะค่ะถ้าเขารักสนุกแล้ววางเราเป็นของเล่นเป็นได้มากที่สุดนะน้องอั๋นน้องเป็นได้แค่ของตายคือไปไหนไม่ได้อยู่อย่างเงี้ยแล้วเขาก็จะอยู่กับสามีเขาแบบเนี้ยและเดี๋ยวนะมันจะมีสารพัดข้ออ้างที่เราฟังกันอยู่บ่อยๆอะค่ะ
อืม กำลังจะเลิกแล้ว
เขาเป็นพ่อของลูก
ขอเวลาหน่อยเขาเป็นพ่อของลูกอยู่เพื่อลูก
เนี่ยสารพัดแปลว่าน้องอั๋นอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะใช่ปะนะคะเรามีสิทธิ์เลือกค่ะอย่าปล่อยให้คนคนนั้นเป็นคนเลือกแต่เพียงผู้เดียว
ค่ะต่อไปน้องหลินนะคะ
ค่ะ
น้องหลินบอกว่าแฟนแอบเล่น Tinder จนไปสนิทกับผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำงานเขาแล้วไม่บอกความจริงกับเราโดยอ้างว่ากลัวทะเลาะให้เรามารู้เองเขาบอกว่าไม่มีอะไรแค่เพื่อนแต่แล้วก็ทะเลาะกันจริงๆ
อืม อ๋อ
หนูไม่รู้จริงๆว่าเพราะเราคิดมากเกินไปหรือเปล่าแต่เพราะเรากลัว ว่าเขาจะมีคนอื่นเราให้คำตอบไม่ได้เลยว่าเราควรเชื่อเขาใช่ไหมหรือควรเลิกกับเขาตอนนี้เลยดีคะ
ถ้าคิดจะเลิกอยู่แล้วอะนะคะเดี๋ยวเอาวางเรื่องเลิกไว้ก่อนคือเลิกน่ะง่ายอยู่ให้ได้อันเนี้ยยากกว่ามากคือถ้ารู้สึกว่า เอ๊ะหรือว่าเขาอาจจะไม่ได้มีอะไรกันจริงๆ
อืม
ลองใช้เวลาช่วงนี้อีกสักตั้งก็ได้นะคะถ้าในที่สุดแล้วปลายจบของหนูเนี่ยคือถ้าเลิกได้ถ้าเลิกหนูก็คงจะเลิกนะคะพี่ในอนาคตแต่ถ้าตอนนี้เราทำให้สุดมือก่อนไม่อย่างนั้นถ้าน้องตัดสินใจเลิกเลยตอนนี้น้องจะมีข้อกังขาหลายๆอันว่า เอ๊ะหรือว่าเขาไม่มีอะไรกันจริงๆนะ
เอ๊ะหรือจริงหรือไม่จริง
เอ๊ะหรือไม่จริงหรือเราเองเป็นคนที่ตีโพยตีพายไปเอง
ไหนๆก็ไหนๆแล้วน้องอยู่ให้มันสุดรู้ให้มันจริงไปเลย
ใช่ ค่ะ
จับให้ได้คาหนังคาเขาไปเลยแล้วถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วเดี๋ยวค่อยไปเลิกตอนนั้นก็ได้
อืม ใช่
แต่อันนึงนะคะในช่วงระยะเวลาที่ยังไม่รู้จริง พี่ว่าเราก็อาจจะต้อง อยู่นิ่งๆอยู่สงบๆบ้างเนาะถ้าเกิดเราวุ่นวายจนเกินไปหรืองี่เง่าชวนทะเลาะหรือทำอะไรที่มันแบบ
ค่ะ
ในแง่มุมที่ทำให้เขาแบบยิ่งแบบรู้สึกว่าเราไม่น่าอยู่ด้วยเข้าไปใหญ่เนี่ยเดี๋ยวไอ้สิ่งที่มันเป็นปัญหาอยู่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่เป็นปัญหาสักทีเดียวมันอาจจะลุกลามกลายเป็นปัญหาจริงๆก็ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าจะอยู่ให้นิ่งๆอยู่ดีๆค่อยๆดูเดี๋ยวมันจะเห็นชัดๆไม่ต้องกลัวจริงๆค่ะความจริงเป็นความจริงวันยังค่ำ
อืม
มีคนเยอะมากนะคะน้องวิ่งไล่ตามหาแทบเป็นแทบตาย
ค่ะ
ตามสืบตามจับ ก็ไม่ได้รู้สักทีแต่นั่งอยู่เฉยๆนิ่งๆนี่แหละเดี๋ยวความจริงมาปรากฏเองเพราะเวลาเรานิ่งๆอะค่ะอีกคนเขาก็จะไม่ทันระวังตัว
ใช่ อืม ใช่
หรือถ้าเขาคบกับอีกคนคนนู้นอีกคนจริงๆ
ค่ะ
เดี๋ยวคนนั้นก็จะมาแสดงตัวเองแหละเพราะเขาก็อยากจะมาแสดงตัวอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
แต่ในที่สุดแล้วอะค่ะลองอยู่นิ่งๆมันยากนะยาก
ยากมาก
เวลาที่เราอยู่ใน
ค่ะ
ช่วงเวลาที่กำลังระแวงแบบนี้การอยู่นิ่งเป็นเรื่องยากที่สุดแต่ถ้าอยู่ได้ลองดูไปค่ะน้อง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวเราจะรู้เองค่ะว่าเราควรจะตัดสินใจยังไงต่อไป
อืม
ในเวลาที่ยังไม่แน่ใจอะไรอยู่นิ่งให้ได้ก่อน
ค่ะและน่ารักถึงที่สุด
ค่ะ
ถ้ามันจะเป็นน่ารักระยะสุดท้ายของเราก็ทำให้เต็มที่อะค่ะ
ค่ะ
เวลาที่น้องได้เลิกจริงๆสมมุตินะว่าเขาก็ยังเป็นคนที่แบบที่แท้เขาโกหกเราน้องจะได้รู้สึกเลยว่าฉันทำดีที่สุดแล้วนะคะ
ค่ะน้องวิไลค่ะบอกว่าสามีแอบแชทคุยกับผู้หญิงอื่น โดยอ้างเหตุผลว่าเราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจเขา เราจับได้แล้วก็นึกว่าเขาจะเลิกแต่ก็ไม่เขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้ทำให้เขารู้สึกดีขึ้นในวันที่เราไม่สนใจเขา ซึ่งเราก็พร้อมจะแก้ไขในสิ่งผิดแต่เขาขอคุยกับผู้หญิงคนนั้นอีกสักพักเขาไม่กล้าตัดทิ้งเลยเขาแคร์ความรู้สึกฝั่งนั้นมากแล้วเราต้องทำตัวยังไงคะแบบนี้
<chuckles> ค่ะจริงๆตอบคล้ายๆน้องหลินคือวันนี้เราได้ค้นพบความจริงอันหนึ่งที่เราต้องยอมรับคือเขาขอคุยกับผู้หญิงคนนั้นอีกสักพักนะแปลว่าข้ออ้างที่บอกว่าก็เนี่ยเขาคุยตอนที่เราไม่สนใจเขาไง แปลว่าตอนนี้ใจเขาก็เริ่มไปแล้วเหมือนกันนะคะเขาถึงไม่กล้าตัดทิ้งเลย
เขาแคร์ความรู้สึกของทางโน้น
ใช่ค่ะนี่คือความจริงที่มันเกิดขึ้นคราวนี้ถ้าเรายังรู้สึกว่า อ่ะให้เวลากันหน่อยเพราะถ้าไหนๆจะเลิกในปลายจบอะบางคนอาจจะรู้สึกว่าปักธงเลิกแหละตอนนี้ก็ทำเต็มที่อะค่ะในเมื่อการแอบแชทกับผู้หญิงคนอื่นจะได้รู้จริงๆว่าเขาแค่เผลอไปหรือไปมีใจกันจริงๆจะได้รู้ว่าในวันที่เราตัดสินใจเลิกนั้นเราได้ทำทุกอย่างควรค่าที่สุดที่ผู้หญิงซื่อสัตย์คนหนึ่งจะทำแล้ว
แต่เอาจริงๆนะคะเขาไม่มีเหตุผล อะไรนะมันมีเหตุผลแหละแต่มันไม่ใช่เหตุผลนะคะในจังหวะที่เรามีปัญหากันในความสัมพันธ์น่ะ
ค่ะ
ทางที่ดีที่สุดคือต้องแก้ปัญหาที่เราไง
ไปหาคนมาเพิ่มอีก
<chuckles> ไม่ใช่ไปแก้ปัญหาที่คนอื่นไงเราไม่ใส่ใจเราไม่สนใจก็คุยกับเราสิก็พูดกันปรึกษาหารือกันสิว่าจะแก้ไขปัญหานั้นกันยังไง
<chuckles> ค่ะ
แต่ไม่ใช่ว่าแบบว่า มีข้ออ้างพอดีเธอเป็นอย่างนี้ฉันก็เลยไปหาคนอื่นคุย
ค่ะ
ปัญหามันก็ยิ่งลุกลามเข้าไปใหญ่สิคะมันไม่ใช่วิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องเนาะแต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะตอนนี้ เขา พยายามจะแก้ไขละเขาบอกว่าจะขอคุยอีกแป๊บนึงแต่พี่แอบเสียวจริงๆนะกรณีน้องวิไลเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
พี่รู้สึกว่า มันโอกาสมันยากเหมือนกัน
มันมีอัตราการไปสูงกว่า
เพราะว่าเขาบอกเขาแคร์ความรู้สึกของทางโน้นน่ะ
เขาไม่กล้าตัด
คือเอาจริงๆนะ เมื่อไหร่ก็ตามที่นอกใจแล้วแฟนจับได้
ค่ะ
คนที่ควรแคร์คือแฟน
ใช่ค่ะ
ทันทีที่ต้องแคร์แฟนก่อนแล้วคือต้องรีบตัดทางนู้นอย่างเร็วที่สุดแต่ตอนนี้ สามีของน้องบอกว่าแคร์คนนู้นมากกว่าและขอคุยก่อนพี่ว่าอันนี้มันก็ชัดอยู่นะคะ
ค่ะ
ถึงว่าความรู้สึกของเขาตอนนี้เขารู้สึกยังไงกับใครมากกว่ากัน
ค่ะคือความทุรนทุรายในการจะกลับตัวเป็นคนดีเพื่อจะได้เอาใจแฟนเนี่ยมันดูน้อยและอย่าลืมว่าถ้าเราจับไม่ได้เขาคงคุยยาวแต่เนี่ยเราจับได้นะคะแล้วพอเราจับได้ก่อนเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าเขามีความไม่บริสุทธิ์ใจอยู่
ต้อง น้องวิไลบอกต้องทำตัวยังไงพี่ว่าเริ่มทำใจก่อนเลยจ้ะ
ค่ะ
เนาะ
ก่อนทำตัว
<chuckles> ทำใจก่อน
ค่ะน้องสมาย
ค่ะ
แฟนชอบไปกดหัวใจให้คนอื่นใน Facebook อะค่ะมันส่งสัญญาณว่าเขากำลังจะนอกใจเราเขาจะไม่หยุดที่เราใช่ไหมคะ
พี่ไม่ค่อยแน่ใจจริงๆคือพี่ต้องยอมรับพี่เป็นคนโบราณมั้งพี่ไม่ค่อยรู้เลยว่าไอ้การไปกดหัวใจใน
<chuckles>
Facebook ให้กันมันมีความหมายอะไรแบบมากมายขนาดนั้นหรือเปล่าพี่อ้อย
ค่ะเพราะในเพจของเราเราก็พยายามจะบอกว่ากดหัวใจให้หน่อยค่ะกดหัวใจให้หน่อยค่ะ
<chuckles>
คือต้องดูหลายอย่างประกอบกันอย่าเพิ่งคิดว่าอะไรอันใดอันหนึ่งมันจะสามารถตัดสินทุกอย่างได้หลายๆครั้งเวลาที่เราจะตัดสินอะไรอะค่ะเราถึงบอกว่าเฮ้ยหลักฐานมันต้องมีมาจากหลายข้อมูลก่อนนะมีอันนั้นด้วยมีอันนี้ด้วยเขายังดูแลเราอย่างดีการไปกดหัวใจเขาก็เดินเข้าไปถามสิไหนกดหัวใจตรงไหนเหรอเดี๋ยวกดให้ด้วยได้ไหมอะทำไมถึงกดหัวใจให้คนนี้ล่ะ มันคือกรรมวิธีสารพัดในการที่เราจะทำให้เรารู้อะไรมากกว่าการที่แค่กดหัวใจแล้วเรามาตัดสินเขาอะ
ค่ะและกดหัวใจให้คนอื่นก็ต้องไปดูว่าคนอื่นเหล่านั้นเป็นใครบ้างอะค่ะ
ใครบ้างใช่ค่ะ
ถ้าแบบโอ้โหคนอื่นที่ว่าเป็นผู้หญิงสาวๆทั้งนั้นเลย
ใช่
อันนั้นก็เริ่มสงสัยละเนาะแต่ถ้าคนอื่นที่ว่าเป็นไม่รู้ใครต่อใครเขาไปกดเต็มไปหมดเลยเขาอาจจะกดแบบไม่ได้คิดอะไรก็ได้
ค่ะ ค่ะ
อะไรแบบนี้ค่ะ
เขาชอบในคอนเทนต์ของเรื่องนั้นหรือเปล่าเขาอาจจะไม่ได้ชอบตัวตนอันนี้ก็มองโลกแง่ดีมาก
นั่นสิ <chuckles>
คืออยากให้มองในแง่กว้างๆก่อนละกันสมัย
คือเวลาเป็นนักสืบอะจะเป็นนักสืบมันต้องหาเหตุผล
ค่ะ
อะไรหลายๆอย่างมาประกอบกันน้องอย่าไปมองจุดใดจุดหนึ่งจุดเดียวแล้วตัดสินเลยไม่ได้การเป็นนักสืบเนี่ย
ค่ะ
<chuckles> มันต้องหูตากว้างแล้วคิดพิจารณาทบทวนในหลายๆจุดรอบๆตัวให้ดี
<chuckles> ค่ะ เอาเป็นว่าหรือใช่ก็ได้หรือไม่ใช่ก็ได้เห็นไหมยากเข้าไปอีกสมัย
ๆ ค่ะ
ใช้เวลาค่ะ เรื่องแบบนี้ไม่มีใครสามารถที่จะอดทนฝืนใจได้นานนักถ้าเกิดแฟนน้องรู้สึกว่าอยู่กับเราแล้วมันไม่โอเคมากๆไออยากไปกดหัวใจและอยากจะไปให้ใจเขาคนนั้นเนี่ยเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องปรากฏให้เห็นนะคะ
ค่ะ น้องกั้งค่ะน้องกั้งบอกว่าคบกับแฟนมา3 ปี
ค่ะ
อาทิตย์ที่แล้วแฟนผมไปมีอะไรกับคนอื่นที่เจอกันในแอปหาคู่
โห
ผมไม่รู้ว่าควรให้อภัยไหมทั้งที่เรากำลังจะแต่งงานกัน
โหดมาก
โอ้ซึ่งนี่เป็นความผิดครั้งแรก และเขาก็ยอมรับผิดทุกอย่างขอโอกาสผมแต่ตอนนี้ความรู้สึกของผมเสียไปหมดแล้วแล้วควรดำเนินชีวิตต่อยังไงครับผมมองไม่เห็นทางออกผมกลัวว่าเขากับคนนั้นจะไม่ตัดขาดกัน
เวลาที่ผู้หญิงคนหนึ่งตัดสินใจมีอะไรกับผู้ชายคนหนึ่งไม่รู้นะคะเป็นคนโบราณเช่นกัน มันยากกว่าการที่ผู้ชายคนหนึ่งตัดสินใจจะมีอะไรกับผู้หญิงคนหนึ่งด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
คือผู้หญิงเนี่ยมันจะต้องมีความรู้สึกอะไรอยู่ในใจอยู่ในนั้นนะถึงจะกล้าไปยอมมีอะไรด้วย
อืม
ในวันที่ว่าที่เจ้าบ่าวอ่ะ
แล้วกำลังจะแต่งงานด้วยไงปัญหาคือตรงนั้นพี่อ้อย
ใช่ใช่ค่ะคราวนี้ต้องถามกั้ง คือมันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการควรให้อภัยหรือไม่ควรให้อภัยมันอยู่ที่อยากให้อภัยหรือไม่อยากให้อภัยนั่นหมายถึงว่ากั้งมีสิทธิ์ตัดสินใจได้เลยและพี่เคารพการตัดสินใจนั้นด้วยเพราะว่าถามว่าถึงขั้นหยุดเลยได้ไหมพี่ก็หยุดได้เอาจริงๆนะคะเวลาที่ผู้ชายคนหนึ่งจะแต่งงานอะแล้วเราไม่ไว้วางใจว่าที่เจ้าสาวที่ไปนอนกับผู้ชายคนอื่นน่ะบางคนตัดสินใจเลิกพี่ว่าก็ควรเลิกแต่คราวนี้ถ้าน้องรักมากจนอยากให้โอกาสก็เคารพการตัดสินใจเช่นกันว่าโอ้ก็จะแต่งงานแล้วไงคือแปลว่าเธอรักมากไง
อืม ค่ะ
คือเลยยอมรับความผิดพลาดที่ผู้หญิงอาจจะมีการเผลอไผลได้มันได้หมดทั้งคู่เลยอะ
เอาจริงๆนะทั้งหมดน่ะมันขึ้นอยู่กับตัวน้องคนเดียวจริงๆ
ตัวกั้งคนเดียวเลยอะ
คือถ้ามีความสุขในการที่จะให้อภัยก็ให้อภัย
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้ารู้สึกว่าจากนี้ไปฉันต้องเป็นทุกข์แน่ฉันไม่มีความสุขแน่ก็หยุดได้ค่ะจะแต่งงานก็หยุดได้พี่ว่าคือสิ่งที่เขาทำมันใหญ่หลวงเกินกว่าที่เราจะไปต่อได้เอาจริงนะถ้าพูดถึงจริงๆอ่ะมันหยุดได้เลยโดยไม่ต้องกลัวเกรงละอายแก่ใจหรืออะไรใดๆทั้งสิ้นเลยมันเป็นเรื่องใหญ่หลวงมากๆคืออย่างที่บอกอะค่ะคือนอกใจไปมีอะไรกับคนอื่นในสถานการณ์
อืม ค่ะ ใช่ <chuckles> ค่ะ
อื่นๆใดๆก็ยังพอเข้าใจได้นะว่าคนเรามันเผลอไผลกันได้แต่ในวันที่กำลังจะแต่งงานกันพี่ว่ามันเกินไป
ค่ะ ใช่
มันเกินไปมากๆจริงๆ
ค่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เรื่องควรไม่ควรเป็นเรื่องอยากไม่อยากไงเพราะฉะนั้นน้องตัดสินใจเลยอยากเดินต่อหรือไม่แล้วแต่ถ้าส่งเข้ามาถามพี่อ้อยว่าน้องคงอยากเดินต่อก็เดินต่อก็ได้นะแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ความระแวงมันทำร้ายเราเหลือเกินก็หยุดได้
อืม ค่ะ
คือไม่รู้เหมือนกันคิดเหมือนกันว่าแต่งได้ก็เลิกได้ เพียงแต่แค่ตอนเนี้ย เวลาที่มันยังอยู่ในช่วงเวลาก้ำกึ่งมันยากไปหมดไงคะน้องต้องดูต่อจากนี้เหมือนกันว่าความรู้สึกผิดของผู้หญิงคนนั้นแสดงออกมาในรูปแบบไหนบ้าง
อย่างที่น้องก็บอกว่าน้องก็ไม่แน่ใจว่าในที่สุดแล้วเขาจะหยุดได้จริงหรือเปล่า
ค่ะ
อันนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องไปเจออะไรที่ทำให้
อืม
คิดกลัวแบบนี้ได้อันนี้ก็เป็นอีก step หนึ่งที่ต้องคิดด้วยเหมือนกันนะคะแต่อย่างที่บอกอะค่ะวันนี้ถ้าอยากไปต่อก็ไปต่อแต่ก็คิดไปเลยนะว่าไปต่อก็อาจจะต้องไปหยุดทีหลังก็ได้นะ
ค่ะ ค่ะมันเลยยากตรงนี้แหละคือถ้าหนึ่งเลื่อนงานแต่งงานออกไปก่อน ไม่รู้เหมือนกันนี่เป็นอีกอันหนึ่งนะถ้าทำได้
ค่ะ
ยังไม่จำเป็นจะต้องแต่งงานก็ได้นะถ้าเรารู้สึกว่าไม่พร้อมพอเพราะมันมีอะไรอีกตั้งหลายอย่างที่มันมีความน่าสงสัยและมีความเป็นไปได้ที่มันอาจจะไปพังข้างหน้าไง นะคะถึงที่บอกว่าอย่าคิดแค่การนอกใจเป็นเรื่องสนุกชั่วครั้งชั่วคราวเพราะมันไม่สนุกเลยนะ
ค่ะหรือคิดต่อไปอีกนิดนึงว่าแต่งงานไปปุ๊บ มีลูกอีกอะไรอีกคือชีวิตหลังแต่งงานนะคะมันยังมีความผูกพันความสัมพันธ์อะไรอีกวุ่นวายอีกมากมายไปแก้ตรงนั้นอาจจะยากกว่าแก้ตอนนี้ก็ได้นะ
ค่ะ นะลองดูเป็นกำลังใจให้นะคะนี่คือเรื่องที่หนักมากนะ
น้องโหดมากโหดมาก
นะคะ
ให้กำลังใจค่ะ
ค่ะมีคำถามอะไรฝากเข้ามาได้ในพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวแฟนเพจนะคะและใครก็ตามที่ชอบฟังค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะอยากเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตคนอื่นเรามีอีกหนึ่งพอดแคสต์มาฝากนั่นคือพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวพอดแคสต์นะคะ
ค่ะก็จะเป็นรายการที่มีน้องๆมานั่งคุยกันเนาะ
ค่ะ
แบบตัวต่อตัวอย่างชื่อเลยอะค่ะแล้วก็มาปรึกษากันว่ามีเรื่องราวอะไรและเรามาฟังปุ๊บเราก็จะได้เรียนรู้เรื่องราวของคนคนนั้นได้เรียนรู้วิธีคิดวิธีแก้ไขปัญหาไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
ก็ search หากันได้นะคะใน Apple Podcast หรือว่าแอป Podcast ที่มีอยู่แล้ว search คำว่าพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวค่ะ
นะคะไป search มาฟังกันเถอะดีกว่าว่างๆแล้วไปเล่นแอปหาคู่เดี๋ยวปัญหามันจะมาจริงๆนะ
ใช่ๆไปหาความรู้หาประสบการณ์กันด้วยการฟังพี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวดีกว่าแอปหาคู่ค่ะ
นะคะเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปของพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์นะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ฟังพี่อ้อยพี่ฉอดพอดแคสต์ episode นี้แล้วใครมีเรื่องราวอยากจะถามพวกพี่นะคะทิ้งคำถามเอาไว้ทาง inbox Facebook Fanpage พี่อ้อยพี่ฉอดตัวต่อตัวนะคะ